ตอนนี้เราอยู่สุวรรณภูมิก็ เป็นไงบ้าง ไม่เคยเห็นสุวรรณภูมิในวันที่ไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่ ถามว่าเงียบไหมก็ ถึงบอกว่าเงียบ ถ้าเฉพาะที่ไปสมุยอ่ะก็ต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะลงทะเบียนข้อมูลของเขาก่อน
เข้าจังหวัด
เข้าจังหวัดเขาเพื่อตามตัวเรา ซึ่งก็ได้ตั๋วออกมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพี่เขาบอกว่ามันก็จะมีอีกเนาะ
ของท่าอากาศยาน
ยานอีกรอบ ก็เดี๋ยวเรา จะไปจุดคัดกรองของท่าอากาศยานอีกรอบหนึ่ง ก็เมื่อกี้เข้ามาแล้วมีเช็คของการท่าอีกทีหนึ่งซึ่งถ้าใครจะมาแนะนำว่าให้เผื่อเวลา ก่อนไฟก่อนขึ้นเครื่องประมาณชั่วโมงครึ่งและเผื่ออีกประมาณ15 นาทีเนาะ
สำหรับเด็กวัยเราอ่ะ
ก็จะไวหน่อย
รุ่นเราอ่ะมันไม่ยากหรอกแต่ถ้ามีแบบ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เขามาแล้วเขาแบบทำเองไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะช้า
ใช่เพราะว่าคือเรียกว่าเป็นแบบหนึ่งสมาร์ทโฟนต่อหนึ่งอันแหละเนาะมันไม่ใช่ของที่จะยืมกันได้อะ
ต้องถ่ายรูปบัตรประชาชนแล้วก็อัปโหลดเข้าไป ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ท่าเรือ กำลังจะไปเกาะพะงันทีนี้ตอนที่เรามาซื้อตั๋วเนี่ย เขาก็จะมีให้ลงทะเบียนเหมือนเดิมค่ะเพื่อที่จะเข้าไปที่เกาะพะงันก็จะเป็น QR code ให้สแกนแล้วก็ด้านในก็จะเป็นการกรอกข้อมูลแบบนี้ โอเคซื้อตั๋วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอเรือมาเดี๋ยวไปหาอะไรกิน
ครับผมก็จริงๆแล้วมันมีสติกเกอร์ให้นะครับแล้วก็จะมี บอกว่าเราต้องใส่หน้ากากนะครับลงทะเบียนค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะพะงันอีกทีนะครับ ก็คือตอนนี้ถึงเกาะพะงันกันแล้วนะครับใช้เวลาประมาณ30 นาทีคือแป๊บเดียวจริงๆมาจากเกาะสมุยครับก็ ผมยังเห็นยังมีนักท่องเที่ยวอยู่นะแต่ว่าก็ค่อนข้างเป็นส่วนน้อยอยู่ ก็คือนะครับอันนี้พอเราเข้ามาแล้วก็จะมีพนักงานบอกเราเรื่องตัว QR code ที่เราทำมานะครับ แล้วก็มีจุดตรวจตรงนี้อีกทีนะครับว่าให้เราโชว์ QR code ที่เราทำมา อีกชั้นหนึ่งนะครับ